ตั๊ก โอ๊ย คุณเบาๆหน่อยได้ไหมคะ ฉันเจ็บมากเลยอะ
อดทนหน่อยนะคะ ถ้าไม่กระตุ้นเนี่ยจะไม่มีนมให้ลูกนะคะ ขอโทษนะคะ
โอ๊ย
นี่เสียงเบาๆหน่อยได้ไหมลูกชายกับหลานชายฉันนอนอยู่ห้องข้างเนี่ยตกใจจนตื่นมาหมดแล้ว
เออ งั้นพักก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะโค้ช
นี่คุณต้องฟื้นฟูร่างกายอีกนานแค่ไหนเนี่ย ต้องใช้เวลานานขนาดไหนถึงคุณจะกลับมาฝึกต่อได้ นี่ก็จะถึงวันแข่งแล้วนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ผมคงต้องตัดสิทธิ์คุณแล้วล่ะ
ลูกใครเอ่ยหล่อได้พ่อนะเนี่ย
หล่อมากเลย
ลงมาแล้วเหรอ เป็นไง น้ำนมไม่พอหรือไง
โอ้พี่ตั๊กเป็นแม่คนแท้ๆทำไมปล่อยให้ตัวเองผอมแบบเนี้ย
อ่ะนี่รีบกินซุปไก่ซะ
แม่ตั๊กกินไก่ไม่ได้อะ
แกจะไปเข้าใจอะไร ถ้าไม่บำรุงตอนนี้นะ จะมีน้ำนมพอให้ลูกกินได้ยังไง ฉันเนี่ยผ่านเรื่องนี้มาก่อนฉันเข้าใจดี กินซะสิ
ใช่พี่ไฟ พี่ตั๊กเนี่ยโชคดีมากเลยนะ ที่มีแม่ผัวดีๆคอยดูแลแบบนี้เนี่ย ไอ้ซุปไก่อะอร่อยจะตายทำไมจะกินไม่ได้ล่ะ ไอ้ตอนฉันท้องเนี่ยนะฉันก็กินแบบนี้แหละ
นี่ตอนสมัยแม่นะ ไม่มีของดีๆให้กินแบบนี้ด้วยซ้ำ
กินกินไปเถอะ คิดซะว่าทำเพื่อลูกนะ
โอ้ไม่ลองนะลูก เดี๋ยวแม่ชงนมให้นะ โอ๊ย
ตั๊กคุณมาฉี่อะไรตรงนี้เนี่ยโคตรสกปรกเลยอะ คุณไม่เห็นเหรอว่าผมกำลังกินข้าวอยู่อะ คราวหลังถ้าคุณยุ่งมากอะก็เรียกให้ผมทำให้สิ แม่ครับ แม่
มานี่ เดี๋ยวฉันเอาไปเลี้ยงให้เอง แกทำความสะอาดตัวเองให้ดีกันแล้วกัน ภาพ
แมนยูชนะแล้วเว้ย2-1
คุณช่วยฉันเลี้ยงลูกหน่อยนะ เดี๋ยวฉันขอไปพักผ่อนก่อน
เฮ้ย
มา แม่เลี้ยงให้เองลูก อืม นี่ลูกเนี่ยทำงานมาเหนื่อยทั้งวันแล้วกว่าจะมีเวลาเป็นของตัวเอง
แม่ครับลำบากแม่หน่อยนะครับ
อ่ะนี่ผลไม้แม่เตรียมมาให้กินสิลูก
ขอบคุณครับแม่
ดูสิเนี่ยทำงานมาเหนื่อยเนี่ยไม่มีเวลาพักผ่อนเลยผอมไปหมดแล้วนะลูก
เนี่ยลูก อย่างงอแงให้ย่าลำบากนะ
ไปเล่นกับย่าดีกว่านะ
อืม
อ่ะแล้วมายืนนิ่งทำไมอยู่อ่ะหลานฉันง่วงนอนแล้วรีบพาไปนอนสิอ้าว ยืนนิ่งอีกไปสิไปเร็วๆเลยนะไปเลยเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ย
ไฟ คุณรักฉันไหม
รักสิ คุณเป็นแม่คนแล้วนะทำอะไรไร้สาระเนี่ย
แต่คุณไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วนะ แต่คุณไม่กลับบ้านมานานแล้วนะ
ลูกร้องไห้ทั้งคืนผมก็ทำงานเหนื่อยพอแล้ว
แล้วทำไมคุณไม่กลับบ้านมาหาฉันเลยอะ
คุณอย่าใส่อารมณ์สิ รีบนอนได้แล้ว ควบคุมอารมณ์หน่อย
หยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันขอร้องแหละ หยุดร้องไห้เถอะ กูว่าหยุดร้องไห้
นี่ตั๊กหลานชายฉันตื่นหรือยัง ตั๊กแกจะเอาหลานฉันไปไหนหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ในที่สุด ฉันก็ได้เต้นรำสักที
ตั๊ก นี่ตั๊กแกทำอะไรอ่ะลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ คือลูกสาวฉันมาแกทำให้ลูกสาวฉันเป็นแบบนี้
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ในที่สุด ฉันก็ได้เต้นรำสักที
สวัสดีค่ะ บ้านเลขที่ 64 ค่ะ ฉันมารับพัสดุ
อ๋อพัสดุของคุณมะนาวมีคนรับไปแล้วครับ
เดี๋ยวนะคะ ฉันเพิ่งออกบ้านวันนี้นะคะ ใครจะมารับไปอ่ะ
อ๋อป้าบ้านคุณเสียครับแกบอกว่าอยู่บ้านใกล้คุณมะนาวแกก็เลยเซ็นรับแทนไป เขาไม่ให้คุณมะนาวเหรอครับ
อ๋อ ไม่ได้ให้ฉันค่ะ เดี๋ยวฉันไปเอาเองก็ได้
ขอโทษนะครับขออภัยในความไม่สะดวกด้วย
ค่ะ ป้าพีทคะ
อ้าวมะนาว มีอะไรคะ
อ๋อ พอดีว่าพนักงานส่งของค่ะ บอกว่าป้าพีทเอากล่องพัสดุหนูไป หนูจะมาเอาคืนนะคะ
พัสดุอะไรป้าไม่ได้เอาไป อ๋อมะนาวหมายถึงกล่องนี้เหรอ นี่ กล่องนี้ลูกชายป้าน่ะเป็นคนส่งมาให้ป้าไม่เชื่อเนี่ยมะนาวดูสิเห็นไหมเนี่ยมีชื่ออยู่ด้วย
เฮ้ย จริงด้วยค่ะ
นี่ สงสัยเนี่ยไอ้ไลน์แมนต้องทำหายแน่ๆเลยแล้วมาโทษป้า
ป้าพีทคะ งั้นหนูขอถ่ายรูปไปให้พนักงานส่งของดูหน่อยนะคะ
อ๋อจ้าจ้า
เรียบร้อยค่ะป้าพีทขอบคุณนะคะ
จ้า
คุณป้าครับ ช่วยเอาพัสดุมาคืนด้วยครับ
กล่องพัสดุอะไรป้าไม่ได้เอาไป
ป้ากล่องพัสดุนั้นน่ะคุณป้าเป็นคนเอาชื่อไปปิดแทนคุณมะนาวใช่ไหมฮะรายการนั้นน่ะผ่านมาปีกว่าแล้วนะครับคุณป้า
ป้าคะ ในนั้นมียาบำรุงของแม่หนู เอามาคืนเถอะนะคะ เขาจำเป็นต้องใช้จริงๆค่ะ
ของนั้นน่ะลูกชายป้าเป็นคนส่งมาให้จริงๆ
ป้าเลิกโกหกได้แล้วฮะผมมาทำงานที่เนี่ยส่งของตั้งหลายเดือนยังไม่เคยเห็นกล่องพัสดุของคุณป้าสักชิ้นหนึ่งเลยอ่ะถ้าคุณป้าไม่เอามาคืนนะครับผมจะไปเปิดกล้องวงจรปิดที่นี่ดู
ก็ดูไปสิอ๋อนี่เห็นว่าป้าแก่แล้วใช่ไหมถึงพากันรังแกป้าเนี่ยฮะ มะนาวถ้าไม่เชื่อนะมะนาวก็โทรไปหาลูกชายป้าให้กลับมาเคลียร์ได้เลย
นี่ครับ ขอโทษด้วยนะครับที่แม่ผมชอบสร้างปัญหาให้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราก็เป็นเพื่อนบ้านกันมานาน แต่ว่าฉันไม่ค่อยเห็นคุณกลับมาที่บ้านเลยนะคะ
อ๋อพอดีว่าช่วงนี้ผมงานยุ่งอะครับก็เลยไม่ค่อยได้กลับมาเลย
อืม ฉันเข้าใจค่ะ
อ้าวเทนมาแล้วเหรอลูก
แม่เอาพัสดุของเขาไปใช่ไหมครับรีบเอามาคืนเขาเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
อ๋อจ้ารอแป๊บนะ ขอโทษนะจ๊ะ นี่เทนมาเนี่ยอยู่หลายๆวันนะลูกนะแล้วอยากกินอะไรเดี๋ยวแม่ทำให้กินเลย
เดี๋ยวนะแม่ นี่แม่ตั้งใจเอาพัสดุของเขามาใช่ไหมครับ
ก็ไม่อยากจะให้เทนมาหาแม่บ้าง
แม่คิดว่าผมมีเวลาว่างมากนักเหรอแม่รู้ไหมว่าผมจะลางานมาได้มันลำบากแค่ไหนแล้วผมโดนหักตังไปกี่บาทแล้วแม่รู้บ้างไหม ขอร้องนะแม่ผมขอร้องเลยนะช่วยเลิกสร้างปัญหาให้ผมสักทีเถอะ
วันๆเทนก็บอกว่าแต่ยุ่งยุ่งยุ่ง แม่ปวดฟันตั้งหลายวันแล้วเทนไม่เคยถามแม่เลย
คุณป้า
โทษทีนะครับแม่ผมก็เป็นแบบนี้เลยครับชอบสร้างปัญหาจริงๆไม่ได้ฟันผุอะไรหรอกครับ
แล้วคุณรู้ได้ไงคะว่าแม่เขาไม่ได้เป็นอะไร ดูขนมบนนู้นสิคะขนมวางจนฝุ่นเกาะขนาดนั้นนะถ้าแม่เขาไม่เป็นอะไรจริงๆอ่ะเขาก็คงกินไปนานแล้วล่ะค่ะ เมื่อก่อนนะฉันคิดว่าแม่ฉันร่างกายแข็งแรงมาตลอด แต่เมื่อเดือนที่แล้วฉันพาเขาไปตรวจ ถึงรู้ว่าเขาเป็นโรคกระเพาะ แล้วพอสังเกตดูดีๆเนี่ยฟันของเขาก็โยกไปหมดแล้ว
คุณแต่ว่าคนแก่อายุเยอะฟันโยกก็เป็นเรื่องปกติไหม
นี่คุณสำหรับคุณเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่พอไปเช็คเนี่ยฟันมันผุจนเกือบถึงรากฟันแล้วถ้าคุณมีเวลาเนี่ยก็กลับมาหาป้าเขาบ่อยๆนะ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
นี่ แม่ซื้อกับข้าวมาละเดี๋ยวจะทำให้เทนกินกินก่อนละกันแล้วค่อยกลับยังไงอะก็ทันรถอยู่แล้วแหละ มองอะไรอะ
ก็เทนไม่ได้มองแม่แบบนี้มานานแล้วอะแค่อยากจะมองให้นานๆหน่อย และอีกอย่างไอ้กับข้าวที่แม่ซื้อมาเนี่ยไม่เห็นมีเทนอยากกินเลยอะ อยากกินต้มไก่
ต้มไก่เนี่ยมันต้องใช้เวลาตั้ง3 ชั่วโมงเดี๋ยวก็กลับไม่ทันหรอก
กลับไม่ทันก็ไม่กลับ
วันนี้ไม่กลับกลับพรุ่งนี้เหรอ
ก็คิดไว้ว่าอยากจะพักสักอาทิตย์นึง
จริงๆเหรอลูก เดี๋ยวแม่จะต้มไก่ให้นะเทนรอแป๊บนึงนะลูกนะ มาแล้วลูกมาแล้ว
ว้าว
ซุปไก่ร้อนๆเลยลูก
โหแม่หอมอ่ะ
กินเยอะๆนะรีบๆกินลูกกำลังร้อนๆเลย เป็นไง
หอ ฝีมือแม่อร่อยเหมือนเดิมเลยอะ
<laughs> ถ้าอร่อยก็กินเยอะๆ